กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสองครับพี่วันนี้ก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจเช่นเดิมพี่เจอกัน ห้าโมงเที่ยงนะพี่นะช่วงนี้แบบ เป็นไข้นะพี่เนาะนะครับ เมื่อวานนี้ก็หยุดหนึ่งวันอ่ะนี่ครับฝากช่องหน่อยพี่ฝาก นะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรา มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะแอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะ อ่ะวันนี้ก็มีพระมาประกวดแล้วก็นี่มีหลวงพ่อโสธรเลยนะครับนี่ครับ ทีเนื้อเลยนี่ครับองค์ละรายการละเจ็ดร้อยนะพี่นะครับรายการละเจ็ดร้อยนะครับสองรายการหนึ่งพันแล้วกันนะครับวันนี้มาแบ่งปันให้ท่านพี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เก็บไว้นะครับอ่ะไปชม รายการแรกเลยนะครับอันนี้เป็นทองไมคอนนะนี่ครับนี่พร้อมกล่องพร้อมตลับ นี่ครับอันนี้ผมจะเรียกเป็นรายการรายการไปนะพี่นะ อ่ะนี่ครับเป็นทองไมคอนนี่ครับประมาณนี้ นี่ครับสวยๆเลยนะเป็นอันนี้เป็นเหรียญเสมานี่ครับ นี่หลวงพ่อโสธร นี่ครับอันนี้ลงยาสี ออกน้ำเงินน้ำเงินนะ นี่ครับใครไวใครได้นะครับองค์ละ หกร้อยนะครับองค์เดียวหกร้อยนะครับสององค์นะครับสองรายการ หนึ่งพันบาทวันนี้แบ่งปัน กันไปพี่นะปีสองห้าศูนย์เก้า นะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะพี่เนาะนะครับช่วงนี้ เป็นไข้พี่นะเจ็บคอยังไม่หายเลยนะครับวันนี้จะพูดน้อยๆหน่อยนะ นี่ครับอ่ะ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อโสธร นี่ครับเนื้อสวยนะครับน่าเก็บสะสมเนาะนะครับน่าเก็บสะสมนะครับใครชอบรายการนี้ก็ จัดมาได้เลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเป็น เหรียญเสมานี่ครับอ่ะ รายการที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกรอบทองเมคอนนี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะนี่ครับ นี่อันนี้ลงยาเหลือง นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่เนาะเนื้อเงินลง ลงยาเหลืองนะครับทุกรายการเลยนะครับปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับ นี่ครับใครไวใครได้นะพี่เนาะนะครับทองกรอบทองสวยๆนี่ครับ นี่ชัดเจนพี่เนาะ นะครับขอรูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงได้นะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการนะนะครับอ่ะองค์ที่สอง นี่ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองที่สามพี่เนาะเนี่ยเป็นลงยาแดงนะครับลงยาแดง นี่ครับ อันนี้ เหรียญเงินนะพี่เนาะนะเป็นเหรียญเงินนะครับแล้วก็มีลงยาแดงมาให้นะครับหลวงพ่อโสธร นี่ครับ นี่ปีสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันนะครับ ได้ประมาณสี่ได้มาสี่รายการ อ่ะนี่รายการที่สามนะครับอันนี้ลงยาแดง เนื้อเงินลงยาแดงนะครับทองเมคอนนี่ครับประมาณนี้ นี่ครับสวยนะครับจัดมาได้เลยนะนะครับใครไวใครได้นะครับนะครับรายการละ หกร้อยนะครับสองรายการ หนึ่งพันอ่ะรายการที่สี่พี่นะครับอันนี้เป็น ลงยาเขียว นี่ครับทั้งหมดมันมีประมาณเจ็ด เจ็ดสี่พี่เนาะครับเจ็ดลงยานะเจ็ดสี่นะครับเจ็ดวัน นี่อ่ะ จัดไปพี่นะ นี่ใครไวใครได้นะปีสองห้าศูนย์เก้า นี่ลงยาเขียวนะครับสวยนะครับ นี่เนื้อเงินลงยา นี่ครับทองไมคอนชัดเจนสวยๆ นะครับหน้าเก็บสะสมนะครับ นี่อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นะครับสวยนะครับระดับเดิมๆเลยนะครับเตรียมกรอบ ทองไมคอนแม่งดีนี่ครับอ่ะจัดไปพี่รายการที่สี่ นี่ครับ อ่ะต่อไปเป็นรายการที่ห้าพี่นะครับรายการที่ห้า ผมจัดอันนี้ก่อน อ่ะต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับเป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ใบประกาศพระรอดพิมพ์ใหญ่ใบประกาศนะพี่นะ นะครับรายการที่ห้า นะครับเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินเผานะครับกุวัด มหาวันนะครับลำพูนนะครับ พระรอดลำพูนแล้วกัน นี่นะครับเนื้อสวยเนื้อดี อ่ะนี่ครับพร้อมใบการันตี ใบประกวด เนี่ยครับกุเก่าๆนะครับเนื้อแบบสวยนะครับเนื้อเก่า เนี่ยขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้มาเลยนะครับจัดมาครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปแล้วพี่นะครับ นี่ครับรายการที่ห้าพี่ <coughs> อืมนี่ครับ พระรอดลำพูน นี่ครับ ชัดเจนนะครับรายการที่ห้าพี่เนาะ พร้อมใบประกวดใบประกาศ นี่ครับ อ่ะรายการที่ห้านะครับชุดนี้เลย ต่อไปเป็นรายการที่หกพี่นี่เลยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวันนี้ได้มา นี่ครับได้มาสาม นะครับได้มาสามมันมี มีกี่ชายสามชาย นะครับสามชายแล้วก็ สี่ชายห้าชายนี่ครับ อ่ะ นี่สามชายสี่ชายห้าชายนะครับวันนี้ จัดมาพี่เนาะนะครับอ่ะอันนี้เป็น สามชายก่อนนะครับสามชายนะครับสวยๆ รายการละหกร้อยนะพี่เนาะสองรายการหนึ่งพันนะครับส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการ จัดมาพี่นะครับอย่าให้เสียเวลานะครับหลวง นะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร นี่ครับ นี่ครับซีลแม่งดีเลยนะครับเนื้อดีนะครับเนื้อเนื้อคมนะครับรายการนี้รายการที่หก นี่ครับ นี่อันนี้เป็นสามชายนะพี่เนาะนี่ครับรายการที่หกนะครับเนื้อเก่า เดิมเลยนะครับเนื้อเนื้อมันๆแบบ แจ่มจริงพี่ นี่ครับแจ่มจริงชัดเจน นี่ครับพี่ดูนี้ เนี่ยเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตา เนี่ยครับผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะสภาพก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อสวยเนื้อเนียน อ่ะจัดไปพี่ชุดนี้นี่ครับ นี่ครับ จัดมาได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับ รายการที่หก นี่รายการที่หกนะครับ นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชาย รายการที่หกนะนะครับแต่ผมจัดหลวงพ่อเงินไว้ก่อน ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อ่ะนี่สี่ชาย รายการที่เจ็ดสี่ชาย เดี๋ยวจัดหลวงพ่อเงินให้ก่อนนะนี่ครับ <coughs> นี่นี่รายการที่เจ็ด นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับเนื้อโลหะผสมเนาะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร นี่ครับจัดจัดไปพี่นะชัดเจนอย่างนี้ ครับเนื้อดีครับ นี่ใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้หลวงพ่อเงินนี่ครับ ใครไวใครได้นี่ครับ น่าเก็บสะสมพี่นะนี่ครับ นี่ชัดเจนนะครับ นี่ครับดูในความเก่า เนื้อหาดี นี่ครับจัดไปพี่ เนื้อสวยเนื้อเนียน นี่ครับเป็นพิมพ์สี่ชายรายการนี้ นี่ครับตัวสวยๆนะครับพร้อมตะไบมาเลย นี่ครับ วันนี้มือสั่นๆหน่อยพี่นะบางทีก็เจ็บคอมากครับ เหมือนคออักเสบพี่เนาะนะครับ อ่ะนี่ครับรายการนี้นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินนะครับสี่ชายหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการนี้ นี่ชัดเจนจัดมาพี่นะ นี่ครับแบ่งกันไป หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ รายการที่เจ็ดพี่นะครับรายการนี้รายการที่เจ็ด อ่ะจัดไปพี่รายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดพี่เนาะนะครับเป็นห้าชายนะครับมีสามองค์นะครับวันนี้มีสามองค์ นี่ครับมีสามองค์เนื้อโอ้โหนี่เนื้อเก่าจัดสามชายเอ้ห้าชาย นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์พิตาห้าชายนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ วัดบางคลาน นี่ครับเนื้อดีนะครับรายการนี้เนื้อดี <coughs> นี่ครับ รายการที่แปดพี่นี่ดูเนื้อดิ เนื้อสวย นี่ครับเนื้อเก่าเนื้อเก่าพี่ นี่ครับ น่าเก็บสะสมพี่ออกเนื้อเขียวๆนะสภาพประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะองค์เนี้ยนี่ครับ นี่ครับ แจ่มสดใสพี่ ครับ สวยเดิม พิมพ์คลิปตาสวยๆนะครับ รายการที่แปด นี่ครับ พร้อมใบประกาศ จัดไปพี่นะ หลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่แปด <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่เก้าพี่เป็นเหรียญมั่งนะครับ รายการที่เก้ามาเป็นเหรียญเลย มี องค์เดียวด้วยด้วยเนาะนะครับ เป็น เหรียญเนื้อเงินนี่ครับ เนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคงนะครับ รุ่นแรกนี่ครับ เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ ปีสองสองสี่แปดสี่นะครับ วัดบางกะพ้อมนะครับ สมุทรสงคราม นี่ครับ เนื้อเงิน <coughs> นี่ครับ เป็นหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกะพ้อม เป็นเนื้อเงินนะครับ สวยๆนี่ครับ นะครับ นานๆได้มาทีนะพี่น้องนะครับ หลวงหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับ วัดบางกะพ้อมนะ ปีสองสี่แปดสี่ นี่ครับ จัดไปพี่จัดไปใครไวใครได้แล้วกัน นี่ครับ ใครไวใครได้ นี่ครับ สวยๆนะ นี่ครับ สวยๆ <coughs> นี่ครับ ใครไวใครได้เลย อ่ะใครไวใครได้นะพี่นะ รายการนี้ รายการที่เก้านะครับหลวงพ่อคงนะครับเมื่อกี้ไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนี่ครับ ปีสองสี่แปดสี่ นี่ครับจัดมาพี่จัดมา เนื้อสวยเนื้อเนียนนะครับ อ่ะนี่ครับแบ่งกันไปนะครับ รายการที่เก้าพี่ รายการที่เก้า นี่ครับแบบนี้เลย อ่ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเนี่ยนางพญาดีกว่าเนี่ยนางพญาก็ได้มาองค์เดียวพี่นะครับ นางพญาพิษณุโลกเนาะได้มาองค์เดียวนะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนี่ครับเข่าโค้งสวยๆนะครับ พระนางพญาอยู่นะห้าเบญจภาคีของพระเครื่องเรานะนะครับเป็นเนื้อ เนื้อดินเผานะครับกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนี่ครับตรงปกทุกรายการนะครับรายการที่สิบ <coughs> นี่ครับเนื้อสวยเนื้อดีนะครับเนื้อเนียนๆเก่าๆเลยนะครับเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับพระนางพญานี่ครับ นี่ครับเราดูรอยมวลสารเป็นเม็ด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 ดูเด่นนะครับตรง นี่ครับแจ่มเลยนะครับนะพระนางพญาพิษณุโลก นี่ครับใครว่าใครได้นะครับ นี่ครับ นะครับรายการนี้นะนี่ครับพี่จัดไปพี่รายการที่สิบ นี่ครับรายการที่สิบพี่โอ้โหเนื้อดีนะครับขอรูปเพิ่มเติมองไหนก็จัดมาได้เลยนะครับนางพญามีองค์เดียวนะครับ นี่มีองค์เดียวพี่นะครับมีองค์เดียว นี่ครับได้มาชุดเดียว อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่สิบ นางพญาพิษณุโลกนะครับอยู่ในห้างเบญจภาคีพระเครื่องเรา <coughs> นี่ครับพร้อมกล่องครับองค์ละหกร้อยนะครับสององค์สองรายการหนึ่งพันครับวันนี้แบ่งกันไปนี่ครับอ่ะรายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนี่ครับอันนี้ก็เป็น อันนี้อะไรเนี่ยพระผงสุพรรณนี่ครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแกร่นี่ครับ นี่ครับเนื้อดีนะครับอยู่ในห้างเบญจเหมือนกันนะครับใครชอบจัดมาพี่นะนะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับเนื้อดินเผานะครับวัดพระศรี รัตนหาธาตุนะครับสุพรรณบุรีจัดมาพี่ โอ้โหอันนี้เนื้อเก่าจริงครับ มวลสารดีนะครับรายการที่สิบเอ็ด นี่ครับจัดโอ้โหดูดิ นี่ครับ เนื้อเก่าเดิมเลยนะครับเนื้อเก่าเดิมนะครับรายการนี้ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ด นี่ครับมีรอยกดนิ้วมือจางๆเนื้อนินเนื้อเนื้อดี ครับอันนี้เป็นเนื้อดินเผานะดูครับพิมพ์หน้าแก่นะครับหน้าแบบสวยๆ นี่ครับหน้าสวยหน้าเดิม นี่ครับ นี่จัดมาพี่นะครับ อ่ะ นี่รายการที่สิบเอ็ด นี่ครับ ครับผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะเนี่ยครับ จัดมาพี่ สวยๆนะครับแบ่งกันไปพี่ครับพร้อมใบประกาศ อ่ะนี่ครับอ่ะ นี่ นี่ครับ เดิมๆเลย ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้ก็มีองค์เดียว นี่เลยนี่ครับหายากเนี่ยผมบอกเลยนะหายากจริง นี่ครับเป็น เหรียญนะครับหล่อหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับ นี่เป็นไงครับ ชัดเจนนะนะครับ <coughs> น่าเก็บพี่นะ นี่เป็นเนื้อทองแดงนี่ให้ดูก่อนเนี่ยวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจังหวัดชัยนาทนี่ครับเป็นพิมพ์ประภา มณฑล นี่ครับรัศมีนี่ประมาณนี้ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะนี่ครับอ่ะ หลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาท นี่ครับรายการนี้ <coughs> รายการที่สิบสองพี่ นี่ครับเนื้อสวยเนื้อเนียน นี่ครับมีรอยจานด้วยพี่ นี่รอยจานของหลวงพ่อนี่ครับ นี่ครับการรอบโบราณ <coughs> นี่ครับมีย้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นย้อยเหมือนแบบ เขาไม่ได้ฝนตะไบมานะครับเดิมๆนี่ครับรอยฝนนี่ครับไม่ได้ฝนตะไบมาอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับเนื้อดีครับเนื้อเนียนครับ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนี่ครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาท นี่ครับแต่สวยจริง <coughs> นี่ครับชัดเจนนะครับสวยๆแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับผมแพ็คไปอย่างดีพี่น้องพระตรงปกทุกรายการนะครับรับประกันได้นะไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนนะครับอ่ะรายการนี้รายการที่สิบสองพี่ จัดไป นี่ครับได้ทั้งชุด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามพี่ อันนี้ก็ ส่วนมากเป็นพระเบญจภาคีนะพี่นะ นี่ครับพระซุ้มกอนี่ครับ นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกนี่ครับมีกระหนกข้างๆนี่ครับนะครับตรงรูปถ่ายนะพี่นะครับตรงตรงปกแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะเป็นเนื้อดินเผานะครับกุ ลานทุ่งเศรษฐีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับ นี่ครับพระซุ้มกอ นี่ครับเนื้อดินเผาเนี่ยชัดเจนนะครับพระเบญจภาคีเหมือนกัน นี่ครับน่าเก็บสะสมพี่นะพระสมัยก่อนนี้ นี่ครับเนื้อดีครับเนื้อเนียนเนื้อคมนี่พี่ดูแล้วกันนะครับเนื้อออกมันๆนะ นี่ครับเนื้อออกมันๆ <coughs> นี่ครับดูคราบมวลสารนะเป็นเม็ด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 กันเลย จัดมาได้นะครับรายการนี้รายการที่สิบสามพี่ นะครับองค์ละหกร้อยนะครับสองรายการ หนึ่งพัน นี่ครับ คู่ละหนึ่งพันพี่จัดมา สวยงามพี่เนาะนะครับใครได้ไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับถูกใจแน่นอน ใครได้ไปเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง อ่ะจัดมาพี่นะครับรายการนี้นะครับพระซุ้มกอ นี่ครับรายการที่สิบสามพี่จัดมานะครับใครไวใครได้นะครับ อ่ะนี่ครับใครไวใครได้ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สิบสี่พี่อันนี้เป็นเหรียญนะครับรุ่นแรก รุ่นแรกไหมไม่ใช่ครับรุ่นสร้างบารมีนะครับ ปีสองห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า นี่ครับหลวงพ่อคูณนะครับ ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับวัดบ้านไร่อำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา จัดมาพี่นี่ครับ นี่มีรอยจานของหลวงพ่อเลยนะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินมีรอยจานด้วย นี่ครับแต่ดูรอยจานข้างหน้า นี่ครับโอ้โหจานรอยจานสวยๆนะครับจางๆนะ นี่ครับรอยจานจางๆนี่ผมบอกเลย นี่ครับรอยจานหลวงพ่อนะครับ นะครับรุ่นสร้างบารมีด้วยนะ นี่ครับใครมีเก็บไว้ดีมาก นี่ครับ นี่ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับรุ่นสร้างบารมีเนื้อเงิน นี่ครับห่วงสวยๆ นี่ครับห่วงสวยๆ ชัดเจนครับมีรอยจาน นะครับขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็จัดมาเดี๋ยวหูดิครับเนื้อเงินนะครับดูเด็ดรอยมันๆเลื่อมๆนะครับเนื้อเงินแน่นอน นี่ครับอ่ะจัดไปพี่นับรายการที่สิบสี่พี่รายการสุดท้ายนี่ครับตรงปกแน่นอนนะครับใครไวใครได้นะนะครับองค์ละหกร้อยนะครับสององค์หนึ่งพันนะครับวันนี้แบ่งปันให้ท่านที่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับ นะครับเจอกันทุกวันแน่นอนประมาณ ผมวันนี้ผมลงประมาณกะ สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วพี่เนาะตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่นะครับนี่ครับสิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนี่ครับอ่ะจัดไปพี่นับรายการนี้รายการสุดท้ายรายการที่สิบสี่ ครับอ่ะถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าถ้าพี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะนี่ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสองด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม